สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว
สุกยังนี่หัวกับวันพุธ
โอ้ โอ้หามเอ้ยมันเกือบวันพุธแล้วตัวนี้โอ้สุกสุกแล้วนี่แกงสายบัว
โอ้ย
ใส่ปลากระป๋อง พร้อมด้วยวุ้นเส้น
เอาอีกแล
โอ้ของแท้พี่น้องเอ
้วบาดนี้เมนูยัง้อีกโอ้ย
ย จังๆเลยพี่น้องเต็มคาราเบลทุ่งนาตะแก้แคมปิ้งคือเก่านี่ใส่ปลากระป๋องหาปลากระป๋องกัน
โอ้ โอ้ โอ
นี่พี่น้อง้ สุกแล้วชิมสูเบิ่งเด้อ ของแท้เลยกินอย่างเดีย้วอืม
โอ
คือหม่อมธนแดกเพิ่นว่า
เออ
อืมกินให้พุงแตกดีกว่าแดกไม่เป็น
อืม
เพิ่นว่า
แต่ละมือแต่ละเว้นหลายช็อตหลาย
กับไผกับไผละ
ประเด็นซะเนาะ
บ่ตับกับตับละตับตายอย่างเดียวละเบิ่งละ
อืม
อืม
โอ้
เอาเบิ่งดูนี่นี่ปลากระป๋องล้วนๆเลยนี่เอาใช้สาย
อ่าเดี๋ยวมันหอนนะพอมันหอนนะพอ
ใช้สายบัวน้ำจักหน่อย
มัน
ซุปเอลไปลงลงลงเอาเองได้มื้อนี่ เออ
อืมโอ้มันหอนนะพอเด้อ อืมเฮ้า คือยอมซะเนาะมันมีหลายอยู่ยอมยอมแล้วสุดคำยังไงเนี่ย
อ๋อ แซ่บครับพี่น้อง
อืม
อ่ะขาไปคือเขา
โอ้เยกบัดนี้
มากมากท้องเจ้า
ปาที่ตัวบัดนี้
อื ม
ปวดคักแค่นอบัดนี้เนาะ หลายเมนูเนาะโอ
มาของเจ้าขาไปคือเขา
้
นี่พี่น้อง
อืม
เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยหมอเจี๊ยหมอ้
โอ ย อืม โอ้ตาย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 กูอืม
มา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 แซ่บแซ่บแล้วกันกับซุปเปลซุปเปลือง
อืม จัดไป
ทุ่งนาจะแก้แคมปิ้ง
นั่นละ
มาครับพี่น้อง
อืม